รับรองเลยว่าเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ นี่คือ Nothing Phone 2 นะคะ เป็นโทรศัพท์ที่เท่ที่สุดตัวหนึ่งเท่าที่เราเนี่ยเคยจับมาเลยก็ว่าได้นะคะ ความแตกต่างของรุ่นนี้ก็คือการออกแบบในรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ UI Interface ทั้งหมดนะคะ ที่ออกแบบมาใหม่แบบยกเครื่องทั้งหมด แล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้งานแบบมือเดียวอีกด้วย แค่การบอกสภาพอากาศก็สวยมากแล้ว และจุดเด่นสำคัญคือ glyph ที่อยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ คือ LED ที่สามารถแสดงทั้งตัวของริงโทน การแจ้งเตือนต่างๆ ได้นะคะ สามารถปรับแต่งได้ตามที่เราชอบนั่นเองนะคะ มาแรงด้วยตัวกล้องนะคะ IMX 890 50 ล้านพิกเซล และตัวนี้ขับเคลื่อนด้วย Snapdragon 8 Plus Generation ที่ 1 นะคะ จัด 4K 60 ไปเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าจุดเด่นของเขาคือการออกแบบดีไซน์ที่ไม่เหมือน Android ทั่วๆไปอย่างแท้จริง ดูสายชาร์จเขาสิ เหมือนใครซะที่ไหนแบบใสๆแบบนี้แล้วดูหูฟัง Nothing Ear 2 โอ้โห สวยไปไหนเนี่ยพี่ จะบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ นี่คือโทรศัพท์ที่สวยที่สุดเท่าที่เราเคยจับมาเลยค่ะ